สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเนาะตอนนี้หนูเล็กก็ฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะฮอดขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนาะ กินข้าวแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ก็สิมาพามาชมบรรยากาศรอบๆบ้านเนาะ ว่าเป็นจั่งใด นี่นะ เห็นบ่อีหยัง นี่ <laughs> ลำไยเนาะหนูเล็กสิมาต่อยลำไยไปฝากอ่าพี่ๆอยู่กรุงเทพเนาะแล้วก็สิมาเก็บบักหว้าอุ้ยสะออนคักมาเบิ่งบักหว้าแหน่เต้ามันไง นี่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 เดี๋ยวจะให้เบิ่งนี่นะใช่ล่ะ เออนี่ตรงนี้บักหว้าอยู่ต่ำๆก็มี นี่ เอาไอ้เต้าถือให้เขาเขาจะไปเก็บ เนี่ย นี่ โอ้ยแต่ว่ามดแดงหลายเด้นี่ เพิ่นบ่กินบ่จะได้
มาซิมเบิ่งครับ
เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งเด้อเป็นบักหว้าหว้าชมพูเนาะหว้าใหญ่
หว้าใหญ่
อืมหวานอืมอืม หวานเนาะ
แล้วเราก็สิต่อยลำไยนำ
ดอยลำไยน้ำไปปะ
ไปฝากกรุงเทพ
มึงนะ มักหลายเลยจะเอาหยังมาต่อยมัน มุมพุ่นนู่นน่ะ มุมพุ่น
พวงบักใหญ่เลยเด้อ
นอนบักง่ายเลยพุ่นน่ะ
พู้นน่ะป๊อดพู้นน่ะ
มักหลายเลยเอาหยังมาต่อย
บักหลายเลยวะ
พี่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  เนี่ย ยุงเทพก็ซื้อได้นี่ ซื้อกินเนาะ เนี่ย มาพายบอกในโนเล็กเก็บอยู่ อืมเดี๋ยวสิเอาไปให้แม่ซิมเนาะเดี๋ยวสิไปให้แม่ซิมนำ คือมื้อเนี่ยเห็นอีหยัง ขวางหน้าบ่ได้เอาสุอย่าง <laughs> เนาะเพราะว่ายุงเทพเฮามันซื้อแหมอีหยังก็เป็นเงินเป็นทองเบิด เนาะยุงเทพเฮาได้ซื้อเนาะเลยก็ เก็บเอาสุอย่าง มื้อแลงก็เมื่อแล้วเด้อนี่
ไปกลับเลย
ไปกลับเลยเนาะบ่ได้โอ้ย
ลางานบ่ได้
ลางานบ่ได้เนาะบ่ได้ลางาน
เอาถุงมาใส่ดีดีไป
นั่นแหละสิแล้ว
อือ
นี่นะ หืมมันงามเลยมึงแน่นอนบักไง เดี๋ยวสิให้พ่อเดี๋ยวสิให้พ่อถอยรถมาเนาะเพราะว่าหม้องนี้เอาบ่ถึง อุ้ยมดแดง น้องก้าวลูก เนาะ มันบ่โฟกัสอ่ะ เห็นบ่ บักหลายเลยเนี่ย เดี๋ยวหนูเล็กสิมาเก็บเนาะ เพราะว่าบางหัน ให้พ่อถอยรถมาให้ หลายเลย นี่ อันนี้ที่หนูเล็กเก็บไปแล้วบางส่วน เอาโทรศัพท์เขาคือบ่ค่อยโฟกัสว่ะ เบิ่ง อะ หนูเล็กย่านย่านโตกอะ ย่านตก <laughs> หนูเล็กย่านตกเด้อนี่บ่มี โอ้ยหมดก็หลายหลายเด้ นี่ บักหลายเลย อุ้ย นี่อยู่นี่มันสิอยู่หลืบแหน่จักหน่อยเนาะ ฮึบ